โคตรชื่นใจอ่ะแซ่บแห้งหลาย ทุกคน ต้องลอง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบิ๊กโบอีกแล้ววันนี้วันหยุดบิ๊กโบจะพามาทำน้ำผลไม้นะ แล้วก็น้ำผลไม้ที่แบบชงง่ายสะดวก แล้วก็กินแบบชื่นใจ เหมาะกับตอนช่วงนี้ที่มันร้อนอบอ้าวเสียเหลือเกินนะจ๊ะ ไม่มีอะไรเลย มีแค่ ผงที่เป็นผงน้ำสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ง่ายมาก วันนี้นะคะบิ๊กโบจะใช้ ผงน้ำสำเร็จรูปของ Smoosh เขามีหลายสูตรนะ เป็นน้ำแบบน้ำผลไม้ น้ำสมุนไพร หรือว่าน้ำที่เป็นแบบน้ำชงๆแบบพวกชาเขียวชาไทยอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพันช์ นี่ หนึ่งซองสามารถชงได้น้ำ5 ลิตร แต่วันนี้บิ๊กโบทำไม่หมดนะคะทำสัก3 ลิตรก็พอ เรามาเริ่มตวงกันเลยก็จะ ตัดออก จังซีนะคะ แล้วเราก็จะมาชั่งเด้อ เปิดก่อน ชั่งเอาสัก2 ลิตรนะจ๊ะ ลิตรเราก็ใช้ไม่ถึง มันไกลแล้วก็ตักออก คีประมาณนี้ ถุงนึงอ่ะมันชงได้ตั้ง5 ลิตรนะทุกคน ถ้าเรากินไม่หมดเราก็ เอาเก็บไว้ด้วย เสร็จแล้วเราจะมาเอาน้ำใส่กระบอกนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นถ้าเกิดว่าเป็นน้ำผลไม้จะใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาอุณหภูมิห้องก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้น้ำเย็นเพราะเราชงแล้วเราจะกินเย็นชื่นใจ เราตวงน้ำได้3 ลิตรแล้วนะคะ เราก็จะเอาผงที่เราตวงไว้เทลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็โคเลเลยค่ะ สีสวยมากทุกคน อันนี้เป็นน้ำพันนะ โคเลให้เข้ากันเลยค่ะ หอมมาก อยากให้ทุกคนได้กิน โอเค พอเราโคเลให้ส่วนผสมเข้ากันเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเทใส่น้ำแข็งกินเย็นๆแบบนี้ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ ข้อยสิเฮ็ดเหี่ยบ่บัดนี้ สีสันโคตรสวยงาม นี่ โคตรชื่นใจอ่ะ เอาดีๆ ง่ายแค่เนี้ย เอาดีๆ แซ่บแฮงหลาย ทุกคนต้องลอง เขามีหลายสูตรนะ ลองเข้าไปดูนี่ นี่ยี่ห้อนี้ นี่ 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 ไปตำค่ะ สำหรับวันนี้บิ๊กโบขอลาไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อ ไปแซ่บหลายจ้า
Big Bo, Big Bo.